ไปดูอีกหนึ่งงานสำคัญค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราไปร่วมขบวนแห่องค์หลวงพ่อโสธรทางน้ำขณะที่โรงไฟฟ้าบางปะกงเองมีการจัดพิธีรับขบวนแห่ก็มีประชาชนไปรอกราบสักการะหลวงพ่อโสธรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ที่บริเวณท่าน้ำวัดโสธรวรารามวรวิหารนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานางพัฒนานันท์ยังตรงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยข้าราชการศาลทหารตำรวจและกลุ่มพลังมวลชนได้ประกอบพิธีบูชาองค์หลวงพ่อโสธรองค์จำลองปิดทองและห่มผ้าก่อนปล่อยขบวนเรือที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อโสธรจำลองโดยปีนี้นะคะมีขบวนเรือที่ตกแต่งอย่างสวยงามร่วมขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำสำหรับการแห่หลวงพ่อโสธรองค์จำลองมีขึ้นสองวันวันแรกก็จะแห่ไปตามเส้นทางบางปะกงวันที่สองแห่ไปเส้นทางบางคล้าเพื่อให้ชาวแปดริ้วซึ่งผูกพันกับองค์หลวงพ่อโสธรและแม่น้ำบางปะกงได้กราบไหว้สักการะบูชาอย่างทั่วถึงซึ่งงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่หนึ่งร้อยสามสิบสามแล้วนะคะ
มาดูบรรยากาศที่บริเวณริมท่าน้ำโรงไฟฟ้าบางปะกงครับอำเภอบางปะกงฉะเชิงเทราทางด้านของนายอำเภอบางปะกงนางสาวกมลชยาประเสริฐศิลป์ครับเป็นประธานในพิธีรับเรือประดิษฐานองค์หลวงพ่อโสธรจำลองโดยมีการจุดประทัดรับส่งองค์หลวงพ่อโสธรทางน้ำดังสนั่นแม่น้ำบางปะกงครับเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธีจำนวนมากครับ ที่ฝั่งก็มีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนสำหรับประกอบพิธีมีพิธีรำถวายและมีการนำกระจกเงามาส่องที่องค์หลวงพ่อโสธรเพื่อเป็นการอัญเชิญองค์หลวงพ่อให้มาสถิตอยู่ในกระจกเพื่อนำไปกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อที่ทำกันมาแต่โบราณครับ
ก็เป็นเหมือนการสะท้อนขึ้นมานะคะส่วนอีกหนึ่งที่ค่ะที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้เป็นการเปิดบูธชมรมแม่บ้านมหาดไทยนะคะโดยนางสาวฉัตรประออนนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านเป็นประธานเปิดบูธชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทราในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี
ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งการจัดกิจกรรมของชมรมแม่บ้านมหาดไทยก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่ขับเคลื่อนภารกิจสำคัญที่ได้รับมอบหมายมีกิจกรรมครอบคลุมภารกิจที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับเคลื่อนแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยการรณรงค์ส่งเสริมให้คนไทยสวมใส่ผ้าไทยภายใต้ชื่อผ้าไทยใส่ให้สนุกโดยภายในงานก็มีกิจกรรมการประมูลเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อแม่บ้านมหาดไทยรายได้จากการประมูลนะคะก็จะนำเข้าสนับสนุนสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราต่อไปค่ะ